ระลึกชาติได้โดยการปฏิบัติ จะเรียกว่าเป็นจริงหรือถูกเทวดาทดสอบ ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าจะมีคนระลึกชาติได้มากเหลือเกิน แล้วก็ หลง คิด ติดเรียกว่า หลงติดซะด้วย การระลึกชาติได้ทางธรรมะสายอภิญญาที่เดินตามสติสมาธิของเราไปเนี่ย มีจริง เรียกว่า บุพเพนิวาสานุสติญาณ การระลึกชาติหนหลังได้ใกล้กับอาสวัคยญาณ อย่างท่านพ่อครูบาอาจารย์ของเราท่านก็ระลึกชาติได้ ระลึกชาติถอยไป92 กัป ท่านเริ่มสร้างบารมีเป็นพระโพธิสัตว์มา รู้หมดอะไรแต่อะไรในตัวท่านรู้จนกระทั่งถึงปัจจุบันกายข้างหน้ารู้อนาคตอีกด้วย แต่จึงบอกว่าได้หมดมาที่นี่มาตั้งต่อไปจะเป็นยังไงต้องคนเก่าๆที่ใกล้ชิดที่นี่ แล้วก็ท่านพูดไว้ตั้ง 20-30 ปีแล้วก็มาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เรื่อยไป ตลอดจนถนนรถหนทางถนนรถยนต์จะผ่านเข้ามาท่านพูดไว้หมดอะ พูดล่วงหน้าไปแล้วท่านเห็นอนาคตว่าที่นี่จะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นไป ตลอดจนเราท่านทั้งหลายเนี่ยเรามามั่วสุมปฏิบัติกันท่านก็ทำนายไว้ด้วย หน่อยจะมีญาติของท่านผู้มีบุญมีกุศลผู้มีฐานบารมีโพธิสัตว์ ถึงขีดถึงคราวที่เปิดสถานที่นี้ขึ้นมาก็จะหลั่งไหลขึ้นมาสู่ที่นี่ และประพฤติปฏิบัติ โดยการตั้งสัจจะ หรือประพฤติปฏิบัติตามในที่ท่านให้โอวาทแนะนำกันไว้ต่อกันมาที่ชั้นนี้ เป็นเครื่องรับรองอย่างแน่นอน ยิ่งกว่านั้นท่านยังเคยมาอยู่ที่นี่ เกิดอยู่ที่นั่นในชาตินั้น ชื่อว่าอย่างนั้นนามสกุลว่าอย่างนั้น หลีกเล่นมาอยู่ที่นี่ หลีกออกจากตระกูลมาอยู่ที่นี่ตายอยู่ตรงนั้นยังไม่ได้เผาเลยอะไรชี้ขึ้นมาว่าขึ้นมาทำศพทำเมรุกันแท้ก็ได้กุศลต่อ อะไรต่ออะไรเป็นจริงทั้งนั้น ทีนี้ว่าที่เขียนบอกว่าเดี๋ยวนี้มีคนระลึกชาติได้ มันจะไม่ใช่ระลึกอย่างนั้น มันจะไม่ใช่ระลึกอย่างนั้นถ้าจะระลึกอย่างนั้นแล้วเราก็เป็นผู้บำเพ็ญบารมีกว้างขวาง จะต้องเป็นผู้ที่มีสำนักสั่งสอนอบรมให้คนตั้งอยู่ในการประพฤติปฏิบัติ โดยประโยชน์อย่างยิ่งเอาศีลเอาธรรมให้กับคนปฏิบัติก็อย่างเนื้อๆทีเดียวไม่โปรยซึ่งประโยชน์อื่นๆอย่างเราที่นี่ พอเริ่มสร้างบูรณะพระธาตุตั้งอีกตั้งมรรคแปด ซึ่งมันเป็นวิสัยของพระอริยบุคคล ดำเนินในมรรคแปด ในที่ของเรานี่ตามปกติแล้วปุถุชนหรือคนที่ไม่มีศีลมีธรรมประจำใจยังไม่เข้าถึงมรรคแปดหรอก เรานี่เข้าถึงมรรคแปดจึงตั้งฐานด้วยมรรคแปดในการบูรณะพระธาตุ แต่ว่าเข้าสู่ภูมิเลยกันทั้งนั้นหรือมุ่งเข้าไปสู่ภูมิ บางคนยังเป็นมรรคอยู่แต่ว่ายังดำเนินอยู่บางคนมาเกิดผลแล้ว บางคนยังเป็นมรรคอยู่บางคนมาเกิดผลแล้ว บุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติย่อมรู้ตัวเอง จะชี้ไปอย่างนี้อย่างนั้นไม่ได้โลกสั่นสะเทือน <laughs> ไม่ต้องชี้เพราะบุคคลผู้นั้นก็ไม่ปรารถนาที่จะต้องมาชี้มาบอกมาเล่ามาโฆษณามาอะไรอย่างนี้ไม่ต้อง มีจิตมัธยัสถ์เฉยอยู่ รู้ตัวว่าเราได้บำเพ็ญถึงนั่นถึงนี่แล้ว หรือหากว่าเราเองกำลังดำเนินอยู่ในมรรคอยากจะรู้ว่าเราเดินมาแค่ไหนแล้วก็ไม่มองข้างหน้าเราไม่รู้เป็นคุณธรรมสูง แต่เรามองไปข้างหลัง ว่าเราได้ผ่านพ้นอะไรมาบ้างแล้วเราได้ละอะไรมาบ้างแล้วเราได้วางอะไรมาบ้างแล้วการวางการละอันนั้นอ่ะ มันด้วยเหตุอะไร ตอนนี้เราก็ย่ำตัวเราขีดตัวเราเองถูกว่าเราเดินมาถึงไหนแล้ว ในภูมิธรรมที่ได้รับฟังหรือในการปฏิบัติ จะเอาศีลมาเป็นข้อกำหนดก็ได้ แต่ก่อนนี้เรายังเคยคิดมาศีลห้าเนี่ยไม่มีใครทำได้ เพราะว่าลำบากเหลือเกินแล้วเราจะต้องอยู่ในการงานมั่วสุมประชุมอยู่ในบ้านในเรือนทำมาหากินอยู่ใครจะมีรักษาได้ก่อนเคยคิดอย่างนี้ ประเดี๋ยวนี้มันไม่อย่างนั้นมันรู้ว่าปัญญาเกิดขึ้นรู้ว่าออกการ